สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำตัวอย่างการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย เรากดคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะสำหรับประชาชนก็จะขึ้นหลักเกณฑ์เงื่อนไข และความยินยอมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ ติ๊กหน้าข้อความข้าพเจ้าได้อ่านและตกลง ยืนยันก็จะไปหน้าแบบฟอร์มการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามนะคะ ให้ใส่ข้อมูลส่วนตัว ใส่คำนำหน้านะคะ ชื่อ สะกดให้ถูกต้องนะคะ ตามหน้าบัตรประชาชน และนามสกุล เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบชื่อนามสกุลและคำนำหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นช่องให้ใส่เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ก็ใส่เลขตามหน้าบัตรประชาชนนะคะ ตรวจสอบดูให้ดีนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆใส่นะคะ เราจะได้ใส่ครั้งเดียว เมื่อใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะให้ใส่เลขหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก ซึ่ง สอง ตัวหน้าจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนตัวที่เหลือจะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ ค่อยๆดูนะ เมื่อใส่เลขหลังบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเลือกที่วันเดือนปีเกิด ตรงวันเดือนปีเกิดสำคัญมากนะคะ ถ้าใครที่มีเฉพาะปีเกิด ก็ให้เลือกมีเฉพาะปีเกิด ถ้าใครมีเฉพาะเดือนและปี ก็ให้เลือกเดือนและปีนะคะ ส่วนใครที่มีครบหมดก็เลือกมีวันเดือนปีเกิด พอเลือกแล้วนะคะ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะคะ ตามหน้าบัตรประชาชนเลย เมื่อกรอกวันเดือนปีเกิดครบเรียบร้อยนะคะ จะให้ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ สิบหลัก เป็นเบอร์ที่เราใช้ปัจจุบันเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องรับรหัส โอ ที พี ด้วย ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาชีพ อาชีพเนี่ยให้ใส่อาชีพหลักนะคะ มีอาชีพขึ้นมาให้เลือกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีอาชีพตรงที่เขาให้เลือกเนี่ย เราก็สามารถเลือกอื่นๆ แล้วก็โปรดระบุได้เลยนะคะ ว่าเป็นอาชีพอะไร ต่อไปนะคะ ลักษณะงาน มีนายจ้างหรือไม่ ก็ติ๊กได้เลย มีหรือไม่มี ค่าตอบแทนของอาชีพหลัก ก็เลือกรายได้ที่ให้ตรงกับอาชีพของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบค่าตอบแทนของรายได้หลัก เลือกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายได้หลักต่อเดือนว่าเราได้เดือนละเท่าไหร่ เราก็เลือกให้ตามจริงนะคะ อาชีพเสริมมีหรือไม่ เข้าใจว่ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กดลงทะเบียนเลยค่ะนะคะ ก็จะขึ้นให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรวจสอบเสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ จะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังหมายเลขที่ลงทะเบียนนะคะ วันนี้ส่งรหัส โอ ที พี มาเร็วมากๆเลยนะคะ ได้รับรหัส โอ ที พี แล้วนำมาใส่ได้เลยค่ะ แล้วกดยืนยัน โอ ที พี นะคะ ระบบก็จะขึ้นว่าได้รับข้อมูลของท่านแล้วจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติให้ท่านตามเงื่อนไขของโครงการต่อไป โครงการจะแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือแอปเป๋าตังนะคะ ภายใน สาม วัน ถือว่าการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะช่วยหาคำตอบมาให้ค่ะ